สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเมย์พาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเมย์ก็ได้บ่าวไก่มาเป็นหมู่ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยำแมงกะพรุนค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้เบิด หลายๆคนอยากเห็นสาวเมย์กินแมงกะพรุนอีกค่ะมื้อนี้ก็เลยมายำแต่ว่ารอบที่แล้วนั่นก็คือ สาวเมย์เอาไปผสมว่าคลุกน้ำมันงาแล้วก็ใส่ใส่งาเนาะแต่ว่ารอบนี้สาวเมย์ยำไอ้ใส่นี่ค่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮานี่ค่ะ มาจ้ามาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีผักแกล้มค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิแกล้มกับหยังมันจั่งสิเข้า <laughs> ก็เลยได้อั่นผักกะหล่ำมาค่ะพี่น้องซอยบางๆนิดหน่อยกินแกล้มคือสิแซ่บมาจ้ามาแซ่บนำกันค่ะพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อครับ ยำแมงกะพรุนแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
จิ้มซีฟู้ด
เผ็ดไหม ชิมก่อน
มาจ้ะพี่น้องมา จะกินน้ำจิ้มกันบ่ดูพุ่นเอาเบิ่ง
มาเด้อครับมานี่ โอ้เป็นตาแซ่บเด้นี่
เบิ่งกับพี่น้อง กรอบๆอืม
อ่ะ ชิม
ต้องจิ้มอ่ะบอกไป
โอ้
อืม
อืม
แซ่บ
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ย
อืม
เปรี้ยวดิ
อืม
แซ่บครับ กรอบ นุ่ม น้ำจิ้มก็เผ็ดเปรี้ยว
หลายคนบอกว่า อยากเห็นอืมกินยำแมงกะพรุนอีกแม้จ้าสาวเมย์ว่าซั่น
อืม
มันกรอบดี กรอบอีหลีจ้ะพี่น้อง อื้อหือ มีขออนุญาตใส่ตะเกียบ
ผักก็กรอบพี่น้อง
แซ่บ อันเทิงพี่น้องอยากเห็นกินแมงกะพรุนบ่าวไก่กับหิวน้ำพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเลย
กรอบดีนะแม่เนาะ
หั่นมันมุนๆแน่พี่น้องมันเป็นไอ้คือยังเศษมันแหมจ้ะ เศษขามัน หมูโตมันเฮ็ดกินเบิดแล้วค่ะ ผักคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อืม อืม
อืม
เดี๋ยวพี่น้องว่าเห็นน้ำจิ้ม ให้เบาไก่แข็งยาวๆออก มาเด้อจ้ามาแซ่บน้ำกันค่ะพี่น้อง แบบว่า อืม
แซ่บด้วยเนาะ
ขนาดแสบปากนี่พี่น้อง มันเผ็ดคือจัง เสียงกรุบกรุบดียังเนาะ
กรอบ
แต่ก่อนนั่นสาวเมย์ก็เบาไก่กินบ่เป็นเด้อค่ะ อันเทื่อแรกแม่เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นก็บอกว่าเค็ม แล้วก็บอกว่าล้างดีๆ เฮาก็เออล้างไปสี่หาน้ำแล้วก็ว่ามันเซาเค็มเนาะ เอาไปลวกโอ้ยกินบ่ได้พี่น้องเค็มแห้ง รอบนั้น บัดนี้ก็เลยเอ้าเฮ็ดลองเฮ็ดกินใหม่เบิ่ง แช่น้ำสองคืน ถึงล้าง บัดนี้จืดดีพี่น้อง อืม แซ่บบ่ จิ้มจิ้ม
แซ่บ จิ้มน้ำจิ้มหน่อย
หล่น
อืม
ขอบครับพี่น้องเอ้ย กรุบกรุบเนาะ เบาไกลว่ารอบรอบก่อนที่ว่าเฮาคลุกกับ พวกเนยพวกหยังเนี่ย กับเฮ็ดแบบนี้แบบใดแซ่บ
มันต่างกันพี่น้อง ถ้าแบบนั้นก็จะได้รสชาติแบบ คล้ายๆน้ำจิ้มหมูกระทะเนาะ
อืม
มีหวานหน่อย แต่อย่างนี้จะออกแบบ เปรี้ยวหวาน เผ็ดซีฟู้ดเลยแบบเนี้ย
แบบนั้นมันสิหอมเด้
แมน
ก็แบบนี้มันสิแบบ
อืม
แบบนั้นไงล่ะ เฮาเฮ็ดแบบเน้นเปรี้ยวแน่เนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
มันทำได้หลายเมนูด้วยเนาะ แมงกะพรุนเนี่ย
อืมเสียงเบาไก่ยำนะ
อืม
ตอบไม่เสียปากพี่น้อง หอนใน เบาตอนเฮ็ดให้เบาไก่เพิ่นว่าหน่อยว่าซั่น เบ้อบ่หน่อยเด้อค่ะเนี่ย กินไปแล้วบ่เนี่ย นี่เสียบปากแห้งแซ่บบ่เนี่ย อืมทำยังไง เบิ่ง แซ่บยัง
มันมุ่นๆเนาะรอบเนี้ย
เศษมัน
อืม
เอาหมูเป็นตัวเขาซอยเฮ็ดกินไปแล้ว
อืม อืม แซ่บ อืม ยุงก็กัดพี่น้องไงยุงไหล เนาะ
หมองถ้ามีก็เบาไกลยุ่นบ่ค่อยมีหม่องไทยข้างนอกค่ะพี่น้อง เป็นบ้านนั่น เป็นบ้านเช่าเนาะ บ้านเอื้ออาทรแม่พี่น้องหมู่หลังน้อยๆสองชั้นแม่จ้ะ พื้นที่มันน้อยมันถ่ายข้างนอกบ่ค่อยได้นอกจากไปบ้านแม่บ่าวไก่ค่ะ คือถูกอ่ะ โอ้ย รสชาติแบบจัดจ้านอีหลี แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
พี่น้องท่านไหนชอบกิน อยากลองกิน มีแมงกะพรุนลองทำกินดูนะครับ
ลองหาถึงไม่กินก็ได้เนาะ
เพราะอธิบายไม่ถูกเนาะมันเป็นยังไงรสชาติต้องลองทำกินเอง
อืม ต้องลองค่ะพี่น้อง
อืม
ไหนบ่
อืม
อืม นั่งไกลถาแท้
กินเล่นได้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
อืม อืมเม็ดบักนาว เดี๋ยวขม โอ้เผ็ดบ่
บ่
เอา มันนี่เบาไก่บ่เผ็ดสามีเผ็ดเผ็ด
ไม่เท่าไรนะพี่น้อง มันมีผักแก้มไง อืมกินกับผักนี่
ตาย เผ็ดแห้งแต่สงสัยเอ็นปากนี่ เป็นหอนนะพี่น้องโอ้ย
อืม
ปกติบ่าวไผ่บ่าวไก่นี่กินเผ็ดบ่สู่สามีเลย มื้อนี้สามีบ้าเผ็ด น้ำจิ้มนี่ก็ เฮ็ดคือจั่งน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าโรยงาเพิ่มเข้าไปนำ โอ้ เผ็ดคักแท้
ทำไมสามีเผ็ดล่ะ
สามีแสบปากแห้ง
อืม
ให้บอกไก่เลยค่ะมันบ่ไหวแล้วแสบแห้ง
ครับ
โอ้ย น้ำตาหูหน่วยแล้วพี่น้องมึง โอ้ยมื้อนี้คือเผ็ดแล้วแต่ แสบปากพี่น้องเอ้ยบัดนี้น้ำตาสิไหลแล้วบัดนี้พี่น้อง แม่บัดนี้ ปากจะเป็นร้อนได้มื้อนี้
อืม สามียอมแพ้มัน
มื้อนี้ยอมแพ้พี่น้องบ่ไหวแห้ง ปาดเบาไก่กิน บ่จมมื้อนี้บ่จม แซ่บให้หิวบ่รู้ อืม หืมแสบปากให้มันอีกเบาไก่ ให้เบาไก่กิน เดี๋ยวสามี นั่งคุยกับพี่น้องเอง
จะหมดละ อืม
แซ่บบ่
เรียบร้อยหมด แซ่บไปเนาะ
ที่ทูติดปาก
สามีกินน้อยแน่สามี
ป๊าด แสบปากไหม
อืม
เป็นยังไงนะครับพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะแนะนำเลยมันกินแบบบ่คือแบบ บ่คือหมูบ่คือปลาที่ปลาบ่ถือกับพี่น้องมันกึบกึบกึบเนาะ
แม่น
แซ่บ บ่คือปลาหมึกบ่คือของทะเลทั่วไป มื้อนั้นลองผัดกะเพราแล้วค่ะก็แซ่บคือกันแปลกๆแต่ว่าก็แซ่บดีค่ะพี่น้อง แม่ มาดูนะ แซ่บปากแห้ง มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง จั่งใดก็สาวเมย์กับบ่าวไก่ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่คอยให้กำลังใจและก็ติดตามสาวเมย์ตลอดมาค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เด้อค่ะมื้อนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ